ประวัติกีฬาบาสเกตบอลมีสมาชิกดังนี้ 1. นางสาวปิยดา บุญเต็ม 2. นายตะวัน พรหมมา 3. นายสหรัฐ เหลื่อมล้ำ และ 4. นางสาวชลธิชา ตองทอง กีฬาบาสเกตบอลนับว่าเป็นกีฬาอีกชนิดหนึ่งที่เป็นกีฬายอดนิยมของคนไทย มีสหรัฐอเมริกาเป็นเจ้าของการแข่งขันกีฬานี้ อย่างไรก็ดี หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่ากีฬาที่มีเอกลักษณ์คือการชู้ตลูกบอลลงห่วงมันมีความเป็นมาอย่างไร ประวัติบาสเกตบอล การกำเนิดขึ้นของกีฬาบาสเกตบอล เกิดขึ้นที่เมืองสปริงฟิลด์ ประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อ ค.ศ. 1891 โดย ดร.เจมส์ ไนสมิท เป็นผู้คิดค้นกีฬาบาสเกตบอล ต้องการให้มีการแข่งขันกีฬาในร่มช่วงฤดูหนาว พร้อมกำหนดกติกา 5 ข้อ ดังนี้ 1. ต้องใช้มือเล่นลูกบอล 2. แต่ห้ามวิ่งถือบอล 3. ผู้เล่นสามารถยืนได้ทุกพื้นที่ของสนาม 4. ผู้เล่นห้ามปะทะหรือถูกตัวกัน 5. จะมีห่วงติดตั้งไว้เหนือพื้นสนามกับเส้นขอบสนาม สูงจากพื้นประมาณ 10 ฟุต วิธีการและข้อบังคับในการเล่น ต้องเคลื่อนที่ลูกบอลไปข้างหน้าด้วยการเลี้ยงลูกด้วยมือข้างเดียว คือให้ลูกกระเด้งพื้นขณะที่วิ่ง และมือจะต้องอยู่เหนือลูกเท่านั้น หากอยู่ในองศาอื่นถือว่าเป็นการถือลูก นอกจากนี้ยังห้ามแตะหรือชกลูกบาสเกตบอลอีกด้วย หากนำบอลขึ้นมาอยู่ในแดนฝั่งตรงข้ามได้แล้ว ห้ามส่งลูกกลับเข้าแดนตัวเอง ภายใน 8 วินาทีที่ได้บอล ผู้เล่นจะต้องนำลูกเข้าสู่แดนฝ่ายตรงข้ามให้ได้ และต้องชู้ตภายใน 24 วินาที หากผู้เล่นคนใดคนหนึ่งฟาวล์รวม 5 ครั้งภายในเกม ผู้เล่นคนนั้นจะไม่สามารถเล่นเกมนั้นได้อีกต้องออกจากสนาม เรียกว่าฟาวล์ กลุ่ม 5 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ